เป็นรูมาตอยด์มาก่อนก็จะมีการปวดข้อนิ้วมือ เวลาทำอะไรหนักๆหน่อยก็จะปวด แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับมีภาวะจางบริจาคไม่ได้เป็นเวลา 4-5 ปีมาแล้วค่ะ แล้วก็มีอาการผื่นลมพิษเป็นพิษอย่างรุนแรงขึ้นทั้งตัวเลย มันจะคันทั้งตัวเลย ตั้งแต่หัวลงมาเลย ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วก็น่าจะบวมเราก็คิดว่าเราไปแพ้อาหาร แต่อาหารที่เราทานได้เนี่ยทานได้หมดทุกอย่าง
แต่อยู่ดีๆจะขึ้นนึกจะขึ้นก็ขึ้น
ใช่ค่ะอยากขึ้นก็ขึ้นเลย
ทำงานอยู่ก็ขึ้น
ขึ้นเลย ขึ้นค่ะทีนอนอยู่กลางคืนตีหนึ่งตีสองเนี้ยก็ลุกมาเกาคันไม่ต้องหลับต้องนอน แล้วก็ต้องตื่นดึกเพราะว่าต้องวิ่งรถรับส่งพนักงานตี 3:30ก็ต้องตื่นแล้ว
เวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วมันมีอาการบวมขึ้นมา
ก็ใช้แมสปิดก็ไม่มีความมั่นใจคือคนก็จะทักว่าเอ้าเป็นอะไรทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ทำไมบวม
ใช่ไหม
ไม่ปกติอะแย่คิดเสมอว่านี่มันคือโรคอะไรทำไมเราเป็นแบบนี้มันเป็นรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอเจอแบบนี้เราก็เครียดบางทีเราจะไปคุยกับเพื่อนๆร่วมงานมันก็ไม่อยากจะคุยไม่คือเราไม่ปกติ
กระปุกแรกเป็นยังไงบ้างคะ
กับกระปุกแรกหยุดคันค่ะลมพิษไม่ขึ้นหมดไปกระปุกหนึ่งนี่คือไม่มาเลยลมพิษไม่มีขึ้นเลยเราก็ใช้ชีวิตปกติเราก็ไม่ต้องไปอายว่าปากเจอนะเปิดแมสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะพูดจะคุยอะไรกับใครหน้าตาอะไรเราก็ไปเราก็ปกติ
ค่ะ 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 อาการลมพิษอะไรไม่กลับมา
ไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นแล้วก็หลับดีขึ้นใช่หลับดีขึ้นเราก็สบายตัวทีเนี้ยเรารู้สึกโอ้ดีใจมาก
ช่วยให้หลับดีขึ้นด้วย ค่ะ ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์ทราบมาว่าค่าเลือดดีขึ้นจนสามารถที่จะไปบริจาคได้
จากได้ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นก็คือบริจาคไม่ได้เพราะว่าจางแต่ล่าสุดที่ไปให้เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยให้ได้บริจาคเลือดได้
นะคะก็คือ ให้ได้ ก็แสดงว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น
นี่ดีใจตรงนี้มากเลยมีความรู้สึกว่าที่ปัญหาของเราเนี่ยคือเลือดเราไม่ดีเคยปรึกษาหมอหมอเขาบอกว่าเป็นภาวะของเราเลือดเราบางทีมันมีเชื้อแบคทีเรียอะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นรูมาตอยด์นี่ก็คือเชื้อแบคทีเรียในเลือดมาก
ค่ะ เรื่องราคาคุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะ
ถ้าตามคุณภาพของผลิตภัณฑ์แล้วก็สมราคาอยากให้เปิดใจลองไม่ต้องกลัวค่ะดีแน่นอนค่ะการันตี
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Your Core ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ